สวัสดีครับ วันนี้พบกับ OHHOTOYs นะครับผม วันนี้เราจะมารีวิวตัวนี้กันฮะ เป็นงานจาก Kotobukiya นะฮะ กับตัวงานของ YU-GI-OH นั่นเองกับตัว Atem นั่นเองฮะ ก็คือตัวยูกิในอดีตนั่นเองนะฮะ อันนี้ก็คือจะเป็นตัวของโคโตเนอะตัวก็จะเป็นไซส์ใหญ่ค่อนข้างใหญ่นะ เป็นสเกล1:7นั่นเอง อันนี้คือจะเป็นหน้ากล่องนะฮะ อันนี้เป็นด้านข้าง อันนี้เป็นด้านหลัง ด้านหนึ่งนะฮะ ด้านบนแล้วก็ ด้านล่าง เดี๋ยวเรามาแกะดูข้างในกันดีกว่านะครับมา ตัวนี้ในกล่องนะฮะก็จะเป็นตัวที่มีพลาสติกคลุมไว้อีกทีหนึ่งนี่เราให้ดูในกล่องก่อน ตัวกล่องข้างในเนี่ยเขาจะมีเป็นเหมือนตัวกระดาษที่เป็นสีทองนะฮะ ที่เหมือนเป็นอักขระของ ฟาโรห์นะฮะสมัยก่อน ซึ่งข้างในกล่องเนี่ยมันจะเป็นสีทองทองสวยนะ คือเอามาเป็นฉากเอามาเป็นรองเล่นข้างในได้เลยนะฮะตัวนี้นี่ มาส่วนตัวนี้นี่เราก็จะมีเป็นแบบนี้นะฮะ ตัวนี้เขาจะให้มือเปลี่ยนมา2แบบนะฮะ ก็คือมือแบกับมือกำเหรอ อ่ะเดี๋ยวเราแกะดูอีกทีนึงเนี่ยเขาจะมีวิธีบอกอยู่ด้านล่างนะฮะนี่ชุบ มาเราแกะดูดีกว่า ชุบ ชุบ นี่ อ่ะอันนี้ก็คือมาเป็นตัว เต็มๆนะฮะเขาก็จะมี ตัวพลาสติกคลุมข้างบนหัวจุดผมแล้วก็มีตัวรองข้างในอีกทีหนึ่งแล้วก็อันนี้จะมีมือเปลี่ยนแต่เราคงไม่ต้องเปลี่ยนหรอกเพราะว่ามือนี้ก็ได้อยู่นะ โอเคนี่ อ่ะตรงหัวนะฮะก็จะมีกระดาษ พันตรงผมตรงอะไรไว้กันรอยให้อีกทีหนึ่งด้วยนะฮะนี่ หัวนี้น่าถอดได้ฮะหัวถอดได้ ถอดได้ป่าวะถอดได้นี่ พลาสติกออกก่อนแล้วก็ตัวผ้าคลุมถอดได้นะฮะ อ๋อ คือมือเขาจะเปลี่ยนเอาเป็นว่าจะให้เราถือเป็นผ้าคลุมหรือว่า ถือเป็น มืออย่างเดียวคือไม่มีผ้าคลุมก็ได้นะฮะ แต่เราคงเป็นผ้าคลุมนะฮะเท่กว่าหัวกิ้งหัวกิ้ง นี่ ใส่หัว นี่ นี่นะฮะ สวยๆ ประมาณนี้นี่ นะฮะรายละเอียดนะครับตัวนี้ก็คือสีเนี่ย จะลงไฮไลท์นะฮะทั้งที่เสื้อข้างในเนี่ย แล้วก็ตัวผ้าตรงกลางตรงนี้เขาจะลงไฮไลท์สีไว้หมดเลย จะมีเข้มอ่อนไล่เฉดสีมาทั้งหมดเลยนะฮะแล้วก็ตัวต่อเนี่ยจะเป็นมีผูกเชือกจริงๆน่าจะถอดได้นะฮะแต่ว่าเราจะไม่ถอดแล้วกันตัวสีทองเนี่ยพวกตรงเนี้ยเขาก็จะลงทองเป็นแบบเงาๆนะทองให้มันดูแบบเหมือนแบบทองมันจริงๆอ่ะเนี่ยพวกสีทองตรงเนี้ย ก็จะเป็นทองที่แบบเงาสวย ไปหมดเลยนะฮะอย่างผ้าคลุมเนี่ย ก็จะเป็นสีออกม่วงนะฮะแต่ว่าเขาก็จะลงไฮไลท์เฉดสีไล่ร่องอะไรพวกเนี้ย เข้าไปด้วยตามร่องตามอะไรก็คือจะไล่เฉดสีทั้งหมดเลย ตัวผมนะฮะตอนนี้ก็ จะเป็นเหมือนกันนะเหลืองดำแดงก็จะมีไล่เฉดสีจะเป็นด้านหลังตรงนี้นี่ฮะตรงหัวเขาจะไล่สีอยู่ข้างในเห็นไหม แล้วก็จะมีพวกอุปกรณ์ FR ตุ้มหูบ่วงคอบนหัวอะไรเนี่ยก็จะลงเป็นสีทองนะฮะอันนี้ก็จะลงเฉดสีลงอะไรเนี่ยสวยงาม ตัวขาก็จะมีเป็นสีทองตรงนี้ พื้นเนี่ยจะทำมาเป็นลักษณะเหมือนเป็นตัวพื้นดิน นะฮะก็คือทำเป็นแบบพื้นเป็นลายดินขึ้นมาให้ นะฮะ โดยรวมก็คือ สวยฮะ นี่ ถ้าไปยืนคู่ Black Magician อีกตัวหนึ่งนี่ก็นะฮะสวยงามไปเลย โอเคเดี๋ยวเราหมุนให้ดูแล้วกัน นี่ คือรายละเอียดมันจะเปลี่ยนมือเนี่ยถอดออกแล้วก็เอาผ้าคลุมออกกลายเป็นมือกำธรรมดาแต่ว่าผมไม่ถอดแล้วกันฮะผมขี้เกียจ <laughs> ยืนเป็นตัวนี้ไปเลยแล้วกันฮะน่าจะสวยกว่ายืนคู่ผ้าคลุมนะ นี่ งานทำออกมาได้ดีมากเลยนะฮะตัวนี้ คือโคโตทำได้ละเอียดยิบย่อยมากเลยฮะสวย เดี๋ยวสิ้นปีเนี่ยเดือนน่าจะเป็นเดือนหน้านะฮะเขาจะมีตัวของสามเทพออกมา เดี๋ยวเรามาดูอีกทีนึงว่าจะได้มารีวิวหรือเปล่าอันนี้เราก็เอาตัว Atem มาโชว์ให้ดูในวันนี้ก่อนนะฮะทีนี้ความสูงของตัวนี้เนี่ย ผมวัดจากพื้นเลยแล้วกันนะพื้นสุดเลยเนี่ยไปจนถึงปลายผมเนี่ย มันอยู่24เซนนะฮะ นี่จากพื้นตรงนี้ถึงปลายผมตรงนี้นะฮะอยู่24เซนก็คือสเกล1:7นั่นเอง ค่อนข้างดีเลยนะฮะ เดี๋ยวเราก็เอาไปลองเล่นกับตัวอื่นดูแล้วกันนะฮะ ยาวๆครับโคโตลายูกิเนี่ยน่าจะมาเรื่อยๆเลย โอเค อันนี้ก็คืองานจาก Kotobukiya นะฮะ กับงาน ARTFX ใช่ไหม ARTFX อะไรสักอย่างหนึ่ง เป็นตัว Atem นั่นเองหรือยูกิของเรานั่นเองนะฮะ ถ้าใครชอบลายนี้งานนี้นะฮะ ก็ไปลองเลือกซื้อเลือกหากันดูแล้วกันฮะ วันนี้เราก็เอามารีวิวกันให้ดูที่ช่องของ OHHOTOYs ของเรานั่นเอง ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ